สวัสดีค่ำคืน แล้วก็เช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ ก็เหมือนเคยครับทักทายกัน ตอนนี้ฝนตกทั้งคืน ยาวมายันเช้า ตอนนี้ก็ เก้าโมง สิบเจ็ดนาที ก็เมื่อคืนแวะไปสตูดิโอ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ของพี่เดฟ มือกลองประจำวงนั่นเอง ก็ไป mix เพลงของน้องๆ แล้วก็ไปคุยกันธุระปะปังครับ จนเสร็จแล้ววันนี้ก็ส่ง mix down ไปให้น้องฟังกัน สามเพลง เป็นงานสนุกสนาน บ้านๆ สไตล์วงโคเคนนะครับ ยังไงก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพกันหน่อย เพราะว่าช่วงนี้อากาศรู้สึกจะเอ็นไปทางนั้นทีทางนี้ที เออ ผมก็ดูเหมือนจะเป็นหวัดแล้ว ยังไงก็ทานยากันด้วยนะครับ ออกไปข้างนอกตอนนี้ฝนตกก็หาอะไรมาคลุมศีรษะของท่าน ให้มันปลอดภัยจากการเป็นไข้หวัดนะ สำหรับผมก็เดี๋ยวจะทานยาแล้วก็นอน ขอให้คนที่นอนกลางวันทุกท่าน หลับฝันดีครับ มีความสุขมากๆจาก twenty Floor Music และหมักแมวสตูดิโอนะครับ ติดต่อทำ demo มาเลยครับ ช่วงนี้กำลังต้องการเงินครับ